งานอีกครั้งหนึ่งครับ
เอ๊ะ
หญิงไม่อยากทำแบบนี้นะ แต่ว่าหญิงไม่มีทางเลือกจริงๆหญิงไม่อยากแต่งงานกับพี่อัศนัย หญิงทำใจไม่ได้เธอเข้าใจความรู้สึกของหญิงใช่ไหม
ฉันเข้าใจไหมคะ
เอาละ วันนี้เราสองคนก็เหนื่อยกันมามากแล้ว พี่ไปพักเถอะจ้ะ
ระวังตัวด้วยนะเพคะองค์หญิง
ไม่ต้องห่วงหญิงนะ
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง มาแล้วครับทางด้านขุนพินาศ สิ่งที่เขาต้องการคือหีบทอง นอกเหนือจากหีบทองก็คือรางวัล
มาแล้ว
ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ สำหรับเจ้าของรางวัลครับ เตรียมมาตั้งแต่เมื่อเย็นเลยครับ
เดี๋ยวก่อน หลับไปก่อนเลยมึงอะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลที่มอบกับน้องเบลนะครับ เงินทองที่ได้มาไม่เอาไปไหนครับ
ครับ
ไปสมทบทุนเทปครับตอนนี้เป็นหนี้อยู่สามแสนขายไปแล้วครับห้าหมื่นบาทตอนนี้
ปากดีนะมึงอะ
อารางวัลนี้ด้วยเหรอ เออ
ขอบคุณครับ
รอก่อนด้วยกูรอก่อน ครับ รอสักครู่นะครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับที่เมตตาสงสารนะครับ
เฮ้ย
ไอ้หนุ่ม
ทองหีบเนี่ย ในเมื่อไม่มีใครต้องการ งั้นกูขุนพินาศขอแล้วกันเว้ย
เฮ้ย คุณพี่นั่น
ขโมย
มาเลยครับ เนี่ยขุนโจรจะมารับเคราะห์แทนหรือไม่
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ
อ่ะรู้จักด้วยเหรอ
เออรู้ได้ไงวะ
อะไรวะคนดังจริงๆชีวิตเรา เออรู้จักแล้วก็ดี
เห็นข้างหลังก็จำได้
ไวดี เคยเจอที่ไหนเราอะ
เพิ่งรู้วันนี้ นี่แกเป็นใคร
อ้าวแกเป็น
แกขโมยทองฉันไปใช่ไหม
เราไอ้นามกฤษณะ ขโมยทองที่ไหนไอ้หนุ่มน้อย ทองเนี่ยไม่มีขโมยมันหนีไปแล้ว
ไอ้ผู้ร้ายปากแข็ง
อืม
ที่นี่ไม่มีใครนอกจากแกกับฉันแกขโมยทองฉันไปเอาทองฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
นะ บอกแล้วไง ไม่มีทองไม่มี ไม่มี
จะคืนหรือไม่คืน
ไม่มี
ไม่คืนงั้นมึงตายใช่ไหม
ใครตายวะเฮ้ยโอ้โห
ไอ้บิ๊ก
อายุมากกว่าเราเรียกว่าไอ้
ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
อยากแย้ง
ได้
ไอ้ทุเรศคุณโจรกฤษณะ
ด้วยความแค้น
อยู่ตรงนี้นะ
หวังจะตามไปเอาชีวิตครับเป็นเวลาเดียวที่ราชบุตรอัศนัยครับ ผ่านมาแล้วก็ยังหันไปมองครับ
พระองค์ท่าน
เดี๋ยวก่อนเพิ่มนายธนูเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอออัศนัยเดินอยู่ดีๆมีลมผ่านวูบไปเลยอยากจะรถสิบล้อเฉียวเนี่ย นี่มันเกิดอะไรกันขึ้น ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
พระองค์พะยะค่ะ เมื่อสักครู่นี้ ไอ้ขุนโจรกฤษณะมันขโมยทองไปแล้วพะยะค่ะ
อะไรนะ คุณโจรกฤษณะมาขโมยทองไปงั้นเหรอ
ใช่พะยะค่ะพระองค์ท่าน
บังอาจนะ นี่ในเมืองหลวง มันยังกล้าขโมยทองไม่ได้ เราจะไปการทหารตามจับตัวคุณโจรกฤษณะเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ
แล้วทำไมหน้านี่แดงแป๊ดเชียวไปโดนใครเขาจูจุ๊บมาเนี่ย
เออ มันขโมยทองไปยังไม่พอ มันยังจูบแก้มกระหม่อมฉันด้วยพะยะค่ะ
ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าโดนคุณโจรกฤษณะหอมแก้มน่ะ
ใช่
แล้วทำไมมันมาชื่นใจให้ฉันล่ะ
อะไรนะ
ฮะ เปล่า อ่ะมีรางวัลไง นะ
ขอบคุณนะคะ